8 สาขาใช้เวลากี่ปี
4-5 ปีอยู่นะคะ
ถามจริงๆอ่ะพี่วันยังมีอะไรที่แบบกังวลใจไหม
อยากได้เป็นเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านเลย
วันนี้ผมอยู่ร้านแซ่บวันนะครับสาขาผังเมืองถนนวัฒนธรรมนะครับร้านนี้ผมเคยมาชิมแล้วรสชาติเมนูอาหารอีสานเขาแบบแซ่บมากๆวันนี้ก็เลยอยากจะพามารู้จักกับเจ้าของร้านนะครับว่าเขาทำยังไงให้สามารถขยายสาขาได้ถึง8สาขาเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ พี่วานสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
ร้านแซ่บวันสาขา
ผังเมืองค่ะถนนวัฒนธรรม
ผังเมือง ถนนวัฒนธรรม
ค่ะ
คือเคยมากินแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากแล้วแบบรู้สึกว่าโหมันเป็นร้านดังเลยอยากรู้ <laughs> เลยอยากรู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับพี่ร้านแซ่บวันของพี่เนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋อแซ่บวันที่มาที่ไปเหรอคะแซ่บวันเนี่ยต้องบอกก่อนนะเป็นชื่อหนูเองแซ่บวันก็เลยตั้งชื่อว่าแซ่บวัน
อ่า อ่า
เพราะชอบทานส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราก็ไม่มีความรู้อะไรเมื่อก่อนขายของอยู่กับลุง
อืม
เป็นลูกจ้างลุงอยู่ได้ 2-3 ปีแล้วก็ทีนี้พอแต่งงานเสร็จก็เลยมาเปิดกิจการของตัวเองเป็นร้านเล็กๆร้านรถเข็นเล็กๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเริ่มจากรถเข็นก่อน
ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เลยพอขายได้สักปี2 ปีพอลูกค้าเริ่มเยอะเริ่มมากขึ้นก็เลยขยายร้านขยายกิจการมา
อืม
ค่ะ
8 สาขาใช้เวลากี่ปี
8 สาขาใช้เวลา4-5 ปีอยู่นะคะ
8 4-5 ปีได้8 สาขาโอ้โหไม่โอ้โห
ไม่
ไวเหมือนกันนะไวเหมือนกั่น
ก อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้เยอะขนาดแต่ช่วงที่ขยาย มากๆขึ้นก็4-5 ปีค่ะ
อ๋อโอ้โหแบบอันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจและอยากเรียนรู้แล้วแต่ขอทราบประวัติหน่อยดีกว่าพี่วันเป็นคนที่ไหนมา
อ๋อ
เป็นคนกรุงเทพหรือว่าย้ายมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อยากรู้
อ๋อค่ะเป็นคนอีสานค่ะเป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ
อ๋อเป็นคนยโส
ค่ะค่ะไม่มีค่วามรู้อะไรความรู้ที่ได้ที่มีติดตัวมาก็เป็นทำอาหารทำส้มตำทำอาหารก็เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ
อา อ๋อ โอ้คือต้องบอกว่าคนอีสานนะครับเวลาทำอาหารอีสานเนี่ยแบบโอ้โหแซ่บสุดคือลิ้นคนภาคกลางนี่อาจจะสู้ไม่ได้เลยทีเดียวเนาะ
ค่ะพอดีอาจจะคุยกันนานนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปทำนั่งทานที่ร้านที่โต๊ะเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ
อืม โอ้โหดีดีเลยพี่ ดีเลย
ค่ะ โอเคค่ะมาเชฟขวัญเดี๋ยวค่อยคุยกันมาชิมอาหารของพี่วันก่อน
อ๋อ
นะ
มีอะไรบ้างอะพี่
อันนี้ตำซั่วตำซั่วนี่ทีเด็ดของที่ร้านเลยนะตำซั่วแซ่บวัน
น่ากินมาก
ค่ะแล้วก็มีตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ตำคอหมูย่างไก่ทอด
ตามคนอย่าง อืม
แล้วก็มีอาหารไทยก็มีค่ะมีทะเลผัดชา
อ่า
แล้วก็เมี่ยงปลาเผา
โอ้งั้นขอชิมก่อนเลยนะพี่นะ
ลองชิมดูก่อนค่ะ อร่อยไหมคะ
นุ่มมากพี่ กรอบนอกนุ่มใน ตอนนี้ตำหลวงพระบางพี่
ใช่ค่ะตำหลวงพระบาง
โอ้โหน้ำลายสอเลยอ่ะ
เผ็ดนะเชฟขวัญเชฟขวัญก็ทานเผ็ดเหมือนกันนะคะ
อ๋อเผ็ดครับอร่อยครับ
เป็นไงบ้าง
โหแซ่บมาก มีกะปิด้วย
มีกะปิด้วยค่ะ
พี่วันมีร้านใหญ่โตขนาดเนี้ยมีตั้ง8สาขาถามจริงๆอ่ะพี่วันยังมีอะไรที่แบบกังวลใจไหม
เป็นกะปิ ก็มีอยากได้เป็นเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านเลยอยากได้เมนูแบบ เด็ดๆของทางร้านอีกสักเมนูหนึ่งนะคะ
แล้ววัตถุดิบมันเป็นอะไรอ่ะพี่
นี่ไง มีอยากได้เมนูไก่
สะโพกไก่
ทอดสะโพกไก่แล้วก็สามเกลอพร้อมใช้ตราคนอร์
อ๋อแล้วพี่วันอยากได้เป็นเมนูแบบ
เมนูแบบเผ็ดๆแซ่บๆออกเมนูเครื่องเทศไทยๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูไก่กรอบสามเกลอแซ่บวันกันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนของเราเนี่ยเราจะมีวัตถุดิบนะครับแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยทั้งหมด4ส่วนด้วยกันเนาะส่วนแรกจะเป็นส่วนของซอสหมักไก่
ค่ะ
ซอสหมักไก่เนี่ยจะประกอบไปด้วยซอสปรุงรส
เป็นซอสปรุงรส แล้วก็จะเป็น
ปลา
น้ำปลา
ซอสหอยนางรม
มีซอสหอยนางรม
แล้วก็
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บละลายให้เข้ากันเลยครับ นี่ผม <laughs> ใช้เจ้าของร้านทำนะเนี่ย <laughs> ปกติพี่วันนะครับจะเป็นคนสั่งลูกน้องนะครับ วันนี้ผมมาใช้ถึงที่ร้านเลยทีเดียว
สำหรับลูกค้าสำหรับเชฟยินดีค่ะ
ทีนี้เราจะผสมให้แบบส่วนผสมแบบให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยครับพี่วัน
ค่ะ
โอเค
โอเคละลายละ
ก็ได้แล้วประมาณนี้นะครับเนาะเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กับตัวเครื่องเทศกันละเนาะ
อันนี้ ได้ค่ะ
เราก็จะคลุกเคล้าสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอเนี่ยกับไก่เข้าด้วยกัน
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นสะโพกไก่ใส่ไปเลยครับ
ได้ สะโพกไก่ใส่ไปเลย โอเคต่อไป
อันนี้ก็ใส่ไปประมาณสัก2ช้อนครึ่งครับ
อันนี้ สามเกลอ
ทีนี้เราก็ขยำเข้าด้วยกันเลยพี่ นั่นแหละ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะขยำสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอเนี่ยเข้ากับไก่เพื่อจะให้ไก่เนี่ยได้แบบดูด สามเกลอเข้าเนื้อนะครับ
ค่ะ
ให้มันมีกลิ่นหอมเครื่องเทศ
หอมเครื่องเทศน่าอร่อยมาก
เห็นไหมแค่หมักกับสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะพี่
ค่ะ
แหละถูกต้องเลยครับ
โอเค
โอเคโอ้ทั่วแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสหมักไก่นะครับที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะ เราก็ใส่ไปเลยครับ
โอเค
นี่เห็นไหม ดูความเป็นมืออาชีพของพี่วันก่อนเห็นไหม <laughs> นี่
<laughs> นี่สูตรเคล็ดลับสำหรับเชฟขวัญโดยเฉพาะนะคะเนี่ย
<laughs>
เครื่องปรุงสามเกลอนี่เข้มข้นหอมมากค่ะ
ฝีมือขนาดนี้จะเอาที่ไหนมาไม่อร่อยถามหน่อยดิ
<laughs>
นี่
นี่ดูสิคะนี่น่ากินมากเลยค่ะนี่
โอเค นี่หอมมากเลยพี่
หมักไก่หมักด้วยสามเกลอน่าอร่อยนะเชฟขวัญนะนี่น่าอร่อยมากเนี่ยดูนี่ข้าวหอมนุ่ม
หอมไหม
หอมมาก
มา
หอมมาก
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพักไว้ประมาณ1ชั่วโมงอันนี้เราอาจจะเอาไป หมักไว้ในตู้เย็นก็ได้หรือว่าในถังน้ำแข็งก็ได้เอาฟิล์มแรปสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ
นี่อร่อ้ย สามเกลอสุดยอด
อันนี้เดี๋ยวเราไปหมักไว้ในตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งก็ได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับเราต้องเอาฟิล์มแรปไว้แบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อซิมแล้วแบบนี้ ต่อไป
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงซอสเผ็ด
ซอสเผ็ดโอเคค่ะ
ครับ เราก็จะเริ่มจากการใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันก่อน
อันนี้น้ำตาล
มีน้ำตาลทราย
ทรายนะคะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
พริกขี้หนูสับ
พริกขี้หนูสับ
พริกป่น
พริกป่นค่ะแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นพริกโคชูจัง
พริกโคชูจัง
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ น้ำ
เราใส่น้ำไปสักประมาณ6ช้อน
โอเคค่ะ คนให้เข้ากันใช่ไหมคะ
คนให้เข้ากันครับ ซอสของเราก็จะเหมือนกับรอไว้แล้ว
อืม
ทีนี้ก็ง่ายแล้วเวลาลูกน้องที่จะเอาไปเคลือบไก่ก็แค่ไปลงกระทะก็ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
เราจะคนให้น้ำตาลละลายเลยครับ
อ๋อ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมในส่วนผสมของแป้งกันบ้างนะครับ
โอเค แล้วก็ แป้ง
อันนี้จะเป็นแป้งคลุกครับอันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกงครับ
อันนี้เป็นแป้ง น้ำมันฮ่องกงเท
2 ส่วน
สองส่วน
อันนี้แป้งทอดกรอบครับ
แป้งทอดกรอบค่ะ
1 ส่วน
หนึ่งส่วน
เสร็จแล้วเราก็คนเข้ากันครับ มือเลยครับนี่ นั่นแหละ ถ้าพี่วันอยากให้สีสวยขึ้นนะพี่วันก็ใส่เป็นพริกขี้หนูป่นแบบสีแดงๆอ่ะพี่หรือว่าจะเป็นพริกปาปริก้าก็ได้
อืมได้
ใส่เข้าไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะมันก็จะได้สีแดงขึ้น
ก็สองช้อนโต๊ะ อะไรคะ
โอเคอันนี้ก็พักไว้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปผสมแป้งชุบทอดกันครับ
อ๋อนี่
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาผสมแป้งชุบทอดกันครับอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบครับพี่วัน
ได้ค่ะ แป้งทอดกรอบอ๋อ
อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าครับ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการกรอบนานด้วยพี่
ก็จะ ค่ะ เกลือ
อันนี้เกลือครับเกลือเราใส่นิดนึงนะครับให้มันมีความกลมกล่อม
อ๋อหนูนึกว่าใส่หมด
ใส่หมดเค็มเลยครับพี่ <laughs> วันเค็มครับ
หนูนึกว่าใส่หมด
เสร็จแล้ว
น้ำมัน
เราก็ใส่น้ำครับตัวนี้เป็นน้ำเย็นนะครับต้องใช้น้ำเย็นจัดน้ำมันจะทำให้กรอบมากขึ้นนะครับ
อ๋อใส่
พี่วันก็คนเลยครับนะ เราก็ให้มันมีความข้นระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราสังเกตจาก ตัวแป้งนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีเลยนะครับ ปกติพี่วันมีไก่ทอดใช่ไหม
มีไก่ทอดค่ะมีไก่ทอดมี สามชั้นทอด
มีสามชั้นทอด
ใช่ มีปากเป็ดทอดมีทอดทอดทั้งนั้นเลยค่ะทอด
โอ้มีของทอดเยอะแต่ว่า
มีของทอดเยอะค่ะ
ชุบแป้งทอดมีไหม
ชุบแป้งทอดก็มีสามชั้นทอดปีกไก่ทอด
อ๋อแต่เป็นแบบชุบแป้งบางๆ
แป้งบางๆค่ะ มีจนสูตรของที่ร้าน
เดี๋ยว พี่วันลองชิมสูตรนี้
ต้องชิมสูตรของเชฟขวัญน่าจะอร่อยสุด
นี่ ต้องลองนะพี่ ถ้าอร่อยพี่ชมได้ครับถ้าเกิดไม่อร่อยพี่ต้องเงียบๆนะ
<laughs> ไม่อร่อยหนูก็บอกว่าไม่อร่อย
อย่างนั้นเลยทีเดียว
<laughs> ใช่
ทีนี้พอแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วอะเราก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความกรอบด้วย
ค่ะ อ๋ออ๋อใส่น้ำมันด้วยโอ้เพิ่งรู้แน่ๆว่าใส่น้ำมันด้วยเคล็ดลับสุด
ใช่ครับ
อ๋อ แป้งใส่น้ำมันด้วย
เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันครับพี่
โอเค
ไก่ตัวนี้เราหมักด้วยสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอร์
ค่ะ
มันหอมมากๆเลยพี่
มันหอมมันอร่อยสะดวกสบายค่ะซองหนึ่งหมักได้8 กิโล เนี่ยได้ตั้งเยอะสะดวกสบายใช้ง่ายที่ร้านใช้สบาย
แล้วพี่ก็ไม่ต้องให้ลูกน้องไปตำแล้ว
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องให้ลูกน้องทำซื้อมาใช้ได้เลยค่ะสบาย
ซื้อมาใช้ได้เลย สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อร่อยด้วยประเด็นอร่อยด้วย
เห็นไหม ของพี่ใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่วัน <laughs> พี่วันไปไหน
<laughs> ไหนขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะเอาไก่เนี่ยมาคลุกกับซอสแล้วพี่
อ๋อค่ะ
เป็นซอสสไปซี่ของเรา
ค่ะ
เราก็ใส่เนยลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไปเลย มันเหมือนจะเหลวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนมันเหนียวครับ พอเคี่ยวเนี่ยน้ำ ส่วนผสมน้ำก็จะเริ่มระเหย
อืม
มันก็จะเริ่มเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นครับ
ค่ะ
โอเค พี่วันครับลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติใช่ไหมเดี๋ยวเขาชิมก่อนนะ อืม
เป็นไงบ้างพี่
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะหอมเครื่องเทศสามเกลอมาก
อันเนี้ย
รสชาติอร่อยมาก
เนี่ยใช้สามเกลอพร้อมใช้ตราคนอร์ หอมเครื่องเทศรากผักชีกระเทียมพริกไทย ใช้ง่ายสุดๆเลยพี่
ค่ะ
เหมือนมีมือโขกมาทำให้พี่แล้วไม่ต้องเสียเวลาที่สำคัญนะพี่รสชาติคงที่ทุกจาน
อืม
ใช้ง่ายสะดวกสบายนะครับหาซื้อง่ายด้วย
ดีค่ะ
เมนูนี้พอจะเป็น signature ใหม่ของร้านแซ่บวันได้ไหมพี่
ได้ค่ะเมนูนี้อร่อยมากหอมเครื่องเทศหอมรสชาติอร่อยมากกลมกล่อมพี่วันจะรีบทำขายได้เลย
และวันนี้นะครับผมและคนอการันตีเลยว่าเมนูไก่กรอบสามเกลอแซ่บวันเนี่ยเป็นเมนูที่ต้องลองนะครับและการันตีว่าร้านแซ่บวันเนี่ย เป็นร้านอร่อยติดดาวเลยนะครับต้องมาลองให้ได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่วันหลังจากที่ผมกับคนอเนี่ยมาเขียนเมนู ใหม่เมนูนี้ให้พี่วันแล้วพี่วันรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเชฟขวัญกับทางคนอนะคะที่ให้เกียรติทางร้านแซ่บวันทางร้านแซ่บวันก็ดีใจมากค่ะที่ทางเชฟขวัญกับทางคนอมาแนะนำสูตรใหม่ๆของ แนะนำให้ลูกค้าได้มีเมนูใหม่ๆทางเลือก
เผื่อใครอยากจะมาชิมเมนูเด็ดๆที่ร้าน แนะนำร้านหน่อยครับ
อ๋อค่ะร้านแซ่บวันตรงนี้จะเป็นสาขาที่เปิดใหม่นะคะเป็นสาขาที่8เปิดใหม่อยู่ตรงผังเมืองนะคะตรงถนนวัฒนธรรมลูกค้ามาทานได้ค่ะร้านเปิดตั้งแต่10 โมงยัน5 ทุ่มค่ะ ค่ะมีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานมีหลากหลายมากมายค่ะมีที่จอดรถด้วยมีที่นั่งสะดวกสบายค่ะแล้วก็เชิญลูกค้ามาที่ร้านแซ่บวันสาขาผังเมืองได้นะคะ
ครับ นะครับ นะครับก็ ร้านนี้การันตีเลยครับอร่อยทุกเมนูนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของคนอนะครับก็สามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับและทุกช่องทางออนไลน์เลยหรือรับข่าวสารได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ